จ้างอุ้มบุญเท่าไหร่ ทำไมหล่อ-สวยเว่อร์ แอน จักรพงษ์ตอบคำถามเรื่องลูก หลังคนสงสัยไม่หยุด
Birthday Happy birthday to you เอาเป่าพูดเลยตบมือให้หน่อย เอออ่ะมาหอมหมามีหน่อยลูกไปอ่ะหอมหมามีหน่อยสิลูกอ่ะหอมยาย่ายังหอมยาย่ายัง
ดูเป่าเองนะนี่น้องไม่ได้เป่า
วันนี้น้องแอนดรูนะคะครบสามขวบพอดีเล
สามขว บ three years old Happy birthday จำตั้งแต่วันแรกที่ไปรับที่อเมริกาได้น้ำตาไหลร่วงตายตายสามปีผ่านมาแล้วชีวิตเร็วมากแล้วก็เป็นผู้หญิงเนี่ย
ย
ยิง
ปีนี้แอนมาเป็นผู้หญิงปีที่สี่แล้วนะคะ เป็นมาสี่ปีแล้ว แล้วก็ลูกเนี่ยสามปีแล้ว คนนี้สองขวบนิดๆห่างกันแปดเดือน
สองขวบสี่เดือน
สี่เดือน ห่างกันแปดเดือนเท่านั้นเองค่ะ
กินเลยไหมลูกกินเลยไหม
Uncle come in.
เอาไหมครับ เอาเลยไหมครับ โอ้ย
เมื่อประมาณสองปีก่อน หลังจากที่นักธุรกิจสาวพันล้าน แอน จักรพงษ์ เปิดตัวว่ามีลูกชายและลูกสาว คือน้องแอนดรูว์กับน้องแองเจิล ก็สร้างความเซอร์ไพรส์ดีใจให้กับหลายคนเป็นอย่างมาก จนมีคนดูความน่ารักน่าเอ็นดูของเด็กๆทั้งสองคนมาโดยตลอด สำหรับน้องแอนดรูว์และน้องแองเจิล แอน จักรพงษ์เคยให้สัมภาษณ์ว่า เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของแอนจริงๆ พร้อมขอโทษที่ต้องเก็บเป็นความลับมาตลอดปีกว่าๆ เนื่องจากมีกระบวนการทางกฎหมายหลายเรื่อง
ก็จะจงมัดตองตื้อ
ครับ ของแอนดูเหรอหนูอยากได้ไหมลูก
หลักได้
อยากได้ก็ทำตาเจ้าชู้ให้ยาย่าดูก่อน
ดูดู
อุ้ยนี่มันตาเหล่แล้วลูกเออ
ตาไหนก็ได้ดูดู
ตาเหล่ก็ได้เหรอลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต่อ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 น็อต
เอออันนี้หมาหอมน้องก่อนหอมน้องก่อน หอมน้องดีๆ โอ้ยรักน้องว่ะโอ้ยโอ้ยรักน้องพอแล้วลูกเดี๋ยวตก <laughs> ไหนนั่งดีๆสิลูกไหนนั่งดีๆ วันนี้ teacher มาสอนอะไรพี่แอนดูบอกยาย่าก่อน
น้องสี
สอนอะไรบ้างพูดให้ยาย่าฟังสิ
ตอนไอ้เจียวหมด
ไม่ได้เลือกสัญชาติค่ะ จริงๆแล้วคือเลือกผู้หญิง ผู้หญิงคนนี้คือเป็นคนเยอรมันอยู่ในอเมริกา แล้วก็คือเป็นคุณหมอ เป็นจิตแพทย์ ผมบลอนด์ตาสีฟ้า คุณสมบัติครบ perfect ใช่ค่ะ คนละ สิบห้า ล้านค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่อยากให้เป็นประเด็นสำคัญสำหรับการที่ให้ลูกกำเนิดมานะคะ ไปอุ้มบุญที่อเมริกา สองคน สามสิบ ล้าน พูดถูกแล้วค่ะ น้องดูและหนูแองเจิลขอบคุณมากที่ติดตามข่าวสารตลอดค่ะ น้องแอนดรูสามขวบแล้วค่ะ เมื่อสิ้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ส่วนน้องแองเจิลไม่ได้เป็นฝาแฝดนะคะ อายุน้อยกว่ากัน แปด เดือน อุ้มคนละท้องค่ะ และเป็นลูกครึ่งเยอรมันทั้งคู่ค่ะ